สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง Bootstrap Template นะครับซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูว่าเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับพวก ธีมนะครับหรือว่าเป็น Template ของ Bootstrap เนี่ยแล้วก็เอามาสร้างในรูปแบบของเราได้ยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดไว้ด้วยนะครับผมเผื่อใครสนใจก็เอาไป ต่อยอดในโปรเจกต์ของทุกคนได้นะครับซึ่งเหตุผลนะครับที่เราควรสร้าง Template ไว้ใช้เองอะไรแบบนี้นะก็มันช่วยประหยัดเวลานะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับเนี่ยบางทีผมอยากทำโปรเจกต์อะไรเล่นๆอย่างเงี้ยผมก็ต้องมาเริ่มใหม่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเรามี Template ไว้มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมาเสียเวลาสร้างใหม่อะไรอย่างนี้นะก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาสร้างกันนะครับแล้วก็จะแจกโค้ดด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลงมือสร้างกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็มาลงมือกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเลยนะครับผมก็จะสร้างนะครับโฟลเดอร์ชื่อว่า bootstrap 5 นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับสร้าง ไฟล์ตัวแรกนะก็คือจะเป็น index.html นะครับผม ทีนี้มาที่เว็บไซต์ getbootstrap.com นะครับทุกคนเนี่ยสามารถมาที่ตรงนี้ได้ครับก็คือจะเป็นในส่วนของ examples นะครับ ตรงเนี้ยเราจะเอาพวกcomponent นะหรือว่าเป็น snippets นะฮะที่เขามีให้เราแล้วเนี่ยนะครับเอามาประยุกต์ใช้เพื่อทำการสร้าง Template ของเรานะแต่ว่าอันดับแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมา ดาวน์โหลดหรือว่ามาเรียกใช้นะครับตัว Bootstrap นะครับผ่านทาง CDN นะครับก็ตามนี้เลยนะก็ให้ทุกคนเนี่ย copy นะครับในส่วนของ CSS มานะครับเดี๋ยววางโครง HTML มาก่อนนะครับแล้วก็ วางโค้ด CSS ลงไปประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมลบไอ้ตัวนี้ออกนะก็คือ integrity นะครับ ผมจะลบทิ้งไปเลย โอเคให้เหลือแค่นี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ JavaScript นะครับก็ copy มา แล้วก็วางลงไป โอเคลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับเรียบร้อยนะเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถใช้งานBootstrap 5 ได้แล้วนะครับทีนี้มาดูกันนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาด้วยไฟล์ server แล้วกันนะครับผมโอเค มาที่ในส่วนของ examples นะครับ แล้วก็ผมจะพาทุกคนนะฮะมาสร้าง Template กันนะครับส่วนแรกเลยนะครับทุกเว็บไซต์ต้องมีก็คือจะเป็นในส่วนของ navigation bar นะครับใน Bootstrap เขาก็จะมีในส่วนของ headers นะครับให้เราเนี่ยเอาไปใช้งานได้ก็คลิกมาเลยปึ๊บ นี่ฮะ เราก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ซึ่งผมจะเอาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ 3 นะ ก็ให้ทุกคนนะครับคลิกขวาก็ได้แล้วก็ inspect นะครับผม แล้วก็เลือกที่ select element นะครับ ตัวนี้นะ ไอคอนตัวนี้แล้วก็เอามาชี้ที่ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่านี่เราจะได้นะครับเป็น element ตัวนี้มาก็คือ header นะ แต่ว่าผมจะก๊อปมาทั้ง container เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะก๊อปมานะครับ แล้วก็เอามาวางลงไปนะครับอ่ะกด save แล้วมาดูที่หน้าเว็บของเราทุกคนก็จะเห็นนะว่าก็คือเราจะได้เป็น navigation bar มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนที่เราต้องแก้ไขเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ SVG ตรงนี้ จริงๆ ทุกคนก็ลบทิ้งไปได้เลย แล้วก็ผมจะเขียนว่าเป็น Bootstrap เดี๋ยวเป็นสั้นๆ แล้วกัน bs5 นะครับ อ่ะ นี่นะฮะ ก็จะเป็นโลโก้ตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ เห็นไหม เรียบร้อย เราได้ในส่วนของ navigation bar มาแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมย้อนกลับมา ส่วนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีจะเป็น heroes ตรงนี้นะครับ ก็คลิกมาเลยนะครับ เนี่ย มันก็จะมีหลายตัวนะ ซึ่งผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ด้านบนสุดนะครับ หรือเดี๋ยวดูก่อน จริงๆ อ่ะ เอาเป็นตัวนี้แหละนะครับ คลิกขวา inspect นะครับ เลือกตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ นี่นะ Control C หรือว่า Command C นะครับ แล้วก็เอามาวางด้านล่างตัวนี้ ซึ่งทุกคนอาจจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือจะเป็น nav bar นะครับ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมดูก่อน container โอเค container อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ผมก็จะวางลงไปนะครับ โอเค ทีเนี้ยไอตัวที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมมาดูก่อน โอเค มันอยู่ตรงกลางหน้าจอพอดีก็ เดี๋ยวเราจะคอมเมนต์นะครับว่าเป็น hero นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์แปะลงไปเพื่อที่เราจะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นส่วนไหนนะเนี่ย มันก็จะเห็นชัดเพราะว่าเรามีคอมเมนต์นะฮะ โอเค ทีนี้นะครับมันจะมีรูปภาพที่เราต้องแก้นะ จริงๆ ทุกคนก็ลบทิ้งก็ได้หรือคอมเมนต์ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ กดเซฟดูใหม่ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ย้อนกลับนะครับ เราจะมาเอาตัวเดี๋ยวผมดูก่อน โอเค ถัดจากตัว heroes เนี่ยนะครับ ก็ผมอาจจะมีเป็น features ก็ได้นะครับคลิกมาดูนะครับ นี่มันก็จะมีหลายตัวนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมเอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ มันจะมี Template ตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ album นะครับผม ผมจะคลิกมานะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy เอาส่วนตรงนี้มาก็คือจะเป็นตัว card ตรงนี้นะครับ หรือเราจะสร้างเองก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาที่ docs เดี๋ยวผมมาที่card นี่นะฮะ นี่เลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราอยากจะได้เป็นแบบไหนนะครับ โอเค ซึ่งในการที่เราจะสร้าง card เนี่ยนะครับ ผมอาจจะต้องมีการสร้าง row ขึ้นมาอ่ะ เดี๋ยวผมจะมี row นะครับ แล้วก็ ในขนาดหน้าจอนะครับ เล็กเนี่ยนะครับ ก็คือ col sm เนี่ย ผมจะให้มันแสดงอยู่ที่ 1 คอลัมน์นะครับ ถ้าเกิดขนาดหน้าจอกลางนะครับ col md ก็สัก 3 คอลัมน์ ถ้าเกิดขนาดหน้าจอใหญ่ ก็ 4 คอลัมน์นะครับ โอเค ทีนี้นะครับข้างในตรงนี้เราก็สามารถที่จะ copy เอาในส่วนของ card ที่เราต้องการได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็ เอาเป็นตัวแรกเลยก็ได้นะอ่ะผม copy มา แล้วก็เอามาวางใส่ลงไปนะครับ นี่เลย จากนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถ copy ตัวนี้มานะครับ แล้วก็เอามาวางอีก 3 ตัวนะ 1 2 3 นะครับ กด save มาดูที่หน้าเว็บ เราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่า มันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะปรับขนาดมันนะเดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ทิ้งไปเลย นะครับลบทิ้งไป เพื่อให้มันกว้างเต็มนะครับ แต่ว่าผมอาจจะต้องมี คอนเทนเนอร์เนี่ยครอบมันไว้นะ เดี๋ยวผมลองเอาคอนเทนเนอร์มา ครอบมันนะครับ แล้วก็วางตัวนี้ลงไป โอเคอ่ะเอ้ยจริงๆ ตรงนี้มันคือขนาดหน้าจอใหญ่ใช่ไหมเพราะว่า 4 3 ใช่ป่ะ 4 3 12 ตรงนี้มันก็เลยแสดงผล3 card นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่าจาก 4 เนี่ย ผมจะให้เป็น 3 แล้วกันนะครับ ก็คือ 3 4 12ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ทีเนี้ยเราอาจจะเอารูปภาพมาใส่นะครับ รูปภาพก็เดี๋ยวผมไปเอามาจาก Picsum Photos นะครับ นี่ ทุกคนก็ Copy มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอามาแทนตรงนี้นะครับ เอาขนาดรูปภาพอยู่ที่สัก 1,000 คูณ 1,000 นะครับ กว้างคูณยาว อ่ะ แล้วก็เอามา เรียกใช้ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมเอามาแทนตรงนี้ โอเค กด save ดูใหม่นะครับ มาดูหน้าเว็บ เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เราอาจจะ Copy มาอีกนะครับ ก็คือตั้งแต่ตัวบนสุดนะ จนถึงตัวล่างสุด นะครับ นี่นะครับ Copy มา ปึ๊บวางลงไปนะครับ เราก็จะได้ card เพิ่มมา เห็นไหมนะครับผม อีก 4 ตัวนะ ทีนี้มันอาจจะต้องมี space นิดนึงตรงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมมา 1 2 3 4 นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเพิ่มนะครับ เป็นdiv นะ 1 ตัวแล้วก็จะมี class margin บนล่างสัก 4 นะครับ ให้มันมี space ตรงนี้ เห็นป่ะ ลองสัก 3 ดูนะครับ นี่มันก็จะมี space ประมาณนี้ สวยงามนะครับผม โอเค ทีเนี้ยนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ เดี๋ยวเราจะมาที่ examples อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ มีการใช้เป็น footer นะครับ footer อ่ะตัวนี้นะ นี่นะครับ footer อยู่ตรงนี้ คลิกมา เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน นี่นะฮะ ตัวที่ 3 ก็คลิกขวา inspect เลยนะครับ จะเป็นตัวนี้ผมก็ copy มาแล้วก็เอามาวางด้านล่างตรงนี้เลย มาดูที่หน้าเว็บนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าเราจะได้ footer มาแล้ว แต่ทีนี้ footer เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะต้องอยู่ในคอนเทนเนอร์นะ เราอาจจะเอาคอนเทนเนอร์มาครอบมัน หรือจริงๆเนี่ยเราอาจจะเอามาให้มันอยู่ภายในนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมีคอนเทนเนอร์ตรงนี้ใช่ไหมจะมี row เดี๋ยวผมจะ copy ใหม่ เอามาวางในนี้เลยแล้วกัน กด save ดูนะครับ ก็มาดู เราก็จะได้ footer มาแบบนี้แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าแรกนะครับ ก็คือหน้า home นะ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นหน้า login กับ sign up นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยสร้างหน้า login กับหน้า register นะครับ โอเค ซึ่งผมจะ copy จาก index เนี่ยนะครับโค้ดทั้งหมดเลย แล้วก็เอามาวางที่หน้า login กับหน้า register นะครับ โอเค ทีนี้มาที่หน้า login นะ ซึ่งหน้า login เนี่ยเดี๋ยวผมจะลบนะครับ ผมจะลบตั้งแต่ตัว hero นะ ลบไปเลยนะครับ ยกเว้นfooter นะ ผมจะให้มันเหลือแค่ nav bar กับ footer นะครับ โอเค กด save ดูนะครับ มันก็จะเหลือแค่นี้นะ หน้า login นะครับ ทีนี้นะครับ หน้า login เนี่ย เดี๋ยวเราไปเอาฟอร์มมา กดย้อนกลับมา ผมจะไปเอาฟอร์ม นี่นะฮะ จะเป็นฟอร์ม sign in ตัวนี้ ก็คลิกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป copy มา เดี๋ยวผมชี้มาก่อน นี่มันจะเป็นตัวนี้ ซึ่งมันจะอยู่ในtag main นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy main มาเลย แล้วก็วางลงไป กด save มาดูที่หน้าเว็บ ทุกคนจะเห็นว่าlogin เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันจะมีการ custom CSS ของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ head นะ แล้วก็มันจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามา ผมอาจจะกด view page source ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาที่ตัวไฟล์ sign in นะครับ ผมจะ copy มาเลยนะครับ แล้วก็เราอาจจะต้องสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า custom css วางตัวนี้ลงไป แล้วก็มาที่หน้า login นะครับ เราจะต้องมีการ import หรือว่า link นะครับ ตัว custom css ตัวนี้มา กด save มาดูที่หน้าเว็บใหม่ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะได้ฟอร์ม login ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแก้นิดนึงก็คือรูปภาพนี้ผมไม่เอาผมลบออกนะครับ แล้วก็จะเขียนว่าsign in โอเคนะครับ ทีนี้มีอะไรอีกไหมก็คือผมอาจจะกำหนดนะครับที่ฟอร์มตัวนี้นะ class เป็น text center ก็คือให้มันจัดกึ่งกลางข้อความนี่นะครับ แล้วก็ footer นะครับ ทุกคนจะเห็นว่า footer เนี่ยมันไม่อยู่ในคอนเทนเนอร์นะ เดี๋ยวก่อนตรงนี้คอนเทนเนอร์มันสิ้นสุดตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมอาจจะต้องมีการสร้างคอนเทนเนอร์มาครอบตัว footer ตัวนี้ไว้นะครับ ครอบมันไปปึ๊บ โอเค นี่ฮะ ได้แล้วนะครับ อันนี้คือหน้า login นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรา copy หน้า login เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำให้กับ register ด้วย เมื่อกี้ผมลืมไป เพราะว่ามันต้องใช้โค้ดจากหน้า login นะครับ ก็วางโค้ดลงไปปึ๊บ โอเค ทีนี้มาที่หน้า register นะ ตอนนี้ผมอยู่หน้า register แล้ว ผมก็จะมาเปลี่ยนนะครับ จาก sign in เนี่ยเป็น sign up โอเค แล้วก็ในการสมัครสมาชิกเนี่ย เราจะมีการใส่อะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถเพิ่ม input ไปได้ อย่างเช่นตรงเนี้ยมันมีแค่อีเมลกับ password ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม input ไป ก็ copy ตัวนี้เลย ผมก็จะมีนะครับ input เพิ่มเติมมา ก็คือให้ใส่เป็น first name นะครับ เป็น last name โอเคนะฮะ แล้วก็อาจจะมี username อ่ะ เดี๋ยวผมมี username ด้วยนะครับ username แล้วก็พวกplaceholder เนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนนะครับว่าเป็น enter your username นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ enter your first name นะครับ ต่อไปก็คือ enter your last name โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเมลนะครับ แล้วก็อาจจะมี confirm password อีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผม copy มาต่อจาก password นะครับ ก็จะเขียนว่า confirm password นะครับ placeholder ก็จะเปลี่ยนเป็น confirm password นะครับผมลองกด save ดูนะครับ มาดูที่หน้าเว็บเห็นป่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ input เนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือมันจะเป็นผลมาจากตรงนี้นะทุกคน ก็ในส่วนของ custom CSS เนี่ยเขาจะมีการ style ตัว input email กับ password นะ ทุกคนสามารถลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ผมอาจจะคอมเมนต์ทิ้งไป อ่ะ ลองมาดูใหม่ เห็นป่ะ เราก็จะได้เป็นฟอร์มแบบนี้นะ ลองมาดูที่หน้า login นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวที่ปุ่มsign in ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนที่หน้า register นะครับ เปลี่ยนเป็น sign up โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับ ใส่ username first name last name email password confirm password นะครับผม โอเคนะ อ่ะ เราได้มา 3 หน้าแล้วนะครับ ทีนี้หน้าต่อไปก็คือหน้า dashboard นะ เออ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาใช่ปะสมมุตินะ ลองจินตนาการดูว่าระบบของเรานะครับ โดยทั่วไปก็คือหลังจากเราล็อกอินเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีให้เข้ามาหน้า home หรือว่าหน้า dashboard ใช่ปะแต่ผมจะเป็นหน้า หรืออาจจะเป็นหน้า profile ก็ได้นะครับ profile.html นะครับ ทีนี้หน้า profile เนี่ย เดี๋ยวผม copy จากหน้าregister มาแล้วกันนะครับ เอามาวางลงไปนะครับผม โอเค อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาที่หน้า profile.html นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเหมือนกันกับหน้าสมัครสมาชิกเลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาลบออกนะครับ ลบโค้ดตัวนี้ออกไปนะครับ ฟอร์มนะ ผมก็จะลบทิ้งไปเลย โอเค ทีนี้หน้า profile เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาโค้ดมา เดี๋ยวผมย้อนกลับนะ ผมจะไปเอาโค้ดนะครับ ตัวไหนดี เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ผมอาจจะเอาเป็น heroes ก็ได้นะ ตัว heroes ตัวนี้นะครับ แล้วมาดู เราสามารถแบบปรับใช้ให้มันเป็นหน้า profile ได้ อย่างเช่นตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ inspect แล้วก็ copy ตัวนี้มา div ตัวนี้ copy มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ใส่ใน main นะ แล้วมาดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เพราะว่ามันมีการ fix ขนาดนะ เดี๋ยวผมลบคลาสตัวนี้ทิ้งไปดู ก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็อาจจะเขียนตรงนี้ว่า profile page นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลบตัวรูปภาพตรงนี้ทิ้งไป โอเค ทีนี้หน้า profile เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลบตัวปุ่มตัวนี้ทิ้งไปแล้วกัน แล้วก็ในแท็บ p ตัวเนี้ย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนใหม่นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเขียนว่า ยินดีต้อนรับคุณ PatiphanPhengpao อะไรเงี้ยนะครับ ก็เขียนไว้นะ เขียนแบบให้เรารู้ว่าอันนี้มันคือหน้าโปรไฟล์นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราไปทำระบบจริงๆเนี่ย ก็เวลาที่เราอินเข้ามาใช่ไหมครับ เราอาจจะดึงข้อมูล user แล้วก็เอามาแสดงตรงนี้นะ นะครับผม แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือเราอาจจะแบบใส่พวกรายละเอียดข้อมูลอีเมลอะไรพวกนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถทำได้อย่างเช่นผมจะมี เดี๋ยวผมมีเป็น HR นะครับ เราอาจจะใส่อีเมลนะครับ patipan@gmail.com นะครับแล้ว copy มา ต่อไปก็คือจะเป็นอะไรเป็น first name ใช่ไหมก็จะเป็น PatiPhan last name เพ็งเผานะครับ โอเค ประมาณนี้นะก็แบบเป็นรายละเอียดของ user นะครับผม ประมาณนี้ แล้วเราก็อาจจะมีปุ่มนะจริงๆผมอาจจะมีปุ่มก็ได้ เดี๋ยวผมไปเอาคืนกลับมานะครับ ก็มาชี้ที่ปุ่มเอาปุ่มมา เดี๋ยวผมจะมีปุ่มเขียนว่าเอาเป็นแก้ไข profile นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น tag A นะ แล้วก็เราอาจจะลิงก์ไปที่profile edit นะครับ .html อะไรแบบนี้นะครับก็ลองกด save มาดูที่หน้าเว็บ เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาสีเป็นขนาดปกติแล้วกันนะครับ แล้วก็สีเป็นอาจจะ success นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็สามารถแบบกดแก้ไขโปรไฟล์แล้วก็ไปแก้ไขอย่างเช่น ชื่อนะครับ หรือว่าอีเมลของเราได้อะไรเงี้ยนะครับ สมมุติว่าทุกคนต้องการแบบระบบอะไรแบบนี้นะ หรือว่าเราอาจจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม อัปโหลด รูป profile นะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะไปที่ upload profile img อะไรแบบนี้นะครับนี่ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสี primary นะครับ แล้วก็เราอาจจะมีแบบรูปนะครับ ข้างบนให้มันปรากฏขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ ก็คือ betterplaceholder.com นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นแบบรูปแทนรูปจริงๆนะ ก็ทุกคนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้ แล้วก็มา copy โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีเป็น tag img นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการใช้เป็น class นะครับ ที่ชื่อว่า rounded circle นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นรูปกลมๆประมาณนี้ เดี๋ยวผมมี br นิดนึงนะครับ โอเค นี่นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนนะครับ ก็หลักๆก็คือเราจะมีหน้าindex ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีหน้าในการล็อกอินนะครับ หน้าในการสมัครสมาชิกนะครับ ที่เราจะมี ให้เก็บ username first name last name email password confirm password แล้วก็จะมีหน้า profile นะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งที่เหลือเนี่ยทุกคนก็อาจจะไปแก้ไขอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัว Template ตัวเนี้ยนะครับ ที่พามาสร้างเนี่ยไว้ให้นะครับผม เผื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะได้เอาไปใช้ในโปรเจกต์ส่วนตัวนะ หรือใครที่ไม่ได้ต้องการแบบนี้นะครับ อาจจะลองเอาไปประยุกต์ใช้ไปต่อยอดกันดูก็ได้นะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมพาทุกคนมาสร้างนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราอยากใช้งานเนี่ย เราก็สามารถเอา Template ตัวเนี้ยไปใช้แล้วก็ไปปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำโปรเจกต์ของเราได้แล้วนะครับผมนี่นะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะเรียนรู้เรื่องของ Bootstrap 5 นะครับผมแล้วก็วิธีการทำ Template ขึ้นมาด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะ ก็ลองเอาไปเรียนรู้เอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ